เดี๋ยวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่อยู่ในช่อง เอส อาร์ สอง วันนี้เริ่มสร้างเลย วันนี้จะมาเก็บถึงปีที่สิบสอง มีการสร้าง ช่วงนี้เป็นการขยายที่อยู่อาศัย ซึ่งตอนนี้ตรงโซนนี้ไม่มีน้ำประปาไหล ตอนนี้มีคนอยู่แค่สามหมื่น ฉะนั้นก็ทำไปถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งช่อง เอส อาร์ สอง ด้วย ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาของการโหวต เจ็ดแมปว่าด้วยการคมนาคมใน Roblox ไม่ใช่ดิ แอปการคมนาคม โหวต A ถ้าอยากให้ผมเล่น Public Transport Game City Bus โหวต B ถ้าอยากให้ผมเล่น Truck Cargo Transport Game สาม ดี โหวต C ถ้าอยากให้ผมเล่น Animal Transport Truck Game สาม ดี โหวต D ถ้าอยากให้ผมเล่น Car Driving Simulator โหวต E ถ้าอยากให้ผมเล่น Bus Simulator โหวต F ถ้าอยากให้ผมเล่น Plane Simulator หรือโหวต G ถ้าอยากให้ผมเล่น Traffic and Driving Simulator ถ้าจะโหวตแบบไหนกดเป็นตัวอักษรลงในช็อตก่อนผู้ติดตามสองร้อยซับนะครับ ไปต่อสร้างสองทางเลยจำให้ได้ทางนี้สร้างสนามบิน แล้วก็ชุมชน ส่วนทางนี้ยังไม่ต้องสร้าง จำได้ จำให้ได้ มา เดี๋ยวมาสร้างที่อยู่อาศัยแบบเร่งรีบ ตอนนี้มีผู้คนส่วนใหญ่ต้องการเขตพาณิชย์ ช่วงนี้เราขอลบเลยช่วงนี้เราขอความต้องการ อันนี้ให้มันเยอะ เพราะว่าช่วงนี้ <coughs> เรามีเขตพาณิชย์แบบหนาแน่นสูงแล้ว ซึ่งเราจะรู้ได้ว่าในการสร้างเราต้องเช็คอันนี้ด้วย สาธารณสุขเรามีไหม ตำรวจมีไหม ตรงนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้ ด้านดับเพลิงก็เช็คแล้วก็ด้านสวนมีไหม ตรง อ่า ตรงนี้ไม่มีก็สร้างไป เราเราทำมา อี พี หกเทป เราทำมาเทปนี้เทปที่หกยังต้องมาบอก เพราะบางคนยังไม่รู้ยังทำไม่เป็น ด้านกีฬายังไม่มี ตรงนี้จะต้องมีกีฬาให้เล่น ซึ่งผมขอเลือกเป็นสนามบาสเกตบอล แล้วก็ต่อไปก็เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตรงนี้ยังไม่มีก็สร้าง การศึกษาขั้นพื้นฐาน ตรงนี้ไม่มี ตรงนี้ต้องการสร้างโรงเรียนอนุบาลเพราะพื้นที่แค่เล็กๆ เออ ตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นหาดทรายดิ ต่อไปการศึกษาขั้นสูงของเรามีไหม ตรงนี้เกือบไม่มีแล้ว ฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องสร้าง เพราะเราจะรู้ได้ว่าการศึกษาขั้นสูงของเราเป็นแบบไหน แล้วเราจะต้องเช็คดูว่ามันใกล้สนามบินไหม อ่า ตอนนี้มีผู้คนต้องการเขตที่อยู่อาศัย ซึ่งตรงนี้ขอสร้างให้เต็มเลย ส่วนตรงนี้ก็สร้างเขตพาณิชย์ไป ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ด้านกีฬามีไหมดูด้วย อ่า ตรงนี้ด้วยครับ ด้านกีฬาเอาอะไรดี อ๋อ นี่ใหญ่ไป นี่ อะไร ต้องรีบเรียกรถพยาบาล ที่จริงจะต้องปรับให้มันได้สองร้อย ไม่มีสองร้อยแล้ว อ่า โห เมืองหนาแน่นมาก ตรงนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้ ฉะนั้นผมจะสร้างเลย ตรงนี้เหมือนเดิม มีคนต้องการเขตพาณิชย์เยอะ ฉะนั้นโซนนี้ก็เป็น เฮ้ย ที่อยู่อาศัยก็ต้องการด้วย มา ช่วงเวลานี้ขอสร้าง แลนด์มาร์ค แลนด์มาร์คเรามีหรือยังนะ วันนี้ต้องเสียเพชร เรามีแค่สิบสาม สร้างอะไรไม่ได้ดิ อ๋อ นี่ไงรางวัล อ้าว อีกแล้ว ต้องมาเจอนี้อีกแล้ว มาสร้างแลนด์มาร์คกัน คิดออกไหมว่าแลนด์มาร์ค วันนี้ไงรางวัล ที่นี้เราสร้างเลย สร้างไว้โดดเด่นเลย เราจะรู้ได้ว่ามีตึกนี้อยู่ ตึก ตึกนี้โดดเด่นอยู่ แล้วก็เอาอะไรดี อันนี้สร้างได้ อ๋อ สร้างได้ไม่จำกัด เราจะต้องแยกให้ออก ดูสัญลักษณ์ให้ออก ว่ามันมีคำว่าสามารถสร้างได้แค่ครั้งเดียว อย่างอันนี้ อันนี้มีคำว่าสามารถสร้างได้แค่ครั้งเดียว คือต้องสร้างครั้งเดียว ไม่มีการสร้างอีกแล้ว ถ้า ถ้ามีขึ้นคำสีแดงว่าสามารถสร้างได้แค่ครั้งเดียว แล้วมันมีอันนี้แล้วแสดงว่าไม่ต้องสร้างอีก อันนี้มันมีสร้าง เออ อย่างอันนี้ใช่ไหม วันนี้ถ้าปล่อยจรวด ต้องสร้างห่างๆ หรือไม่ก็สร้าง วันนี้ยัง ยังไม่ต้องสร้างตอนนี้ อันนี้อะไร อ๋อ อันนี้สร้างตึกลืม ลืมทำไม ส่วนตรงนี้นะ เราหาก่อน รางวัล คฤหาสน์สร้างได้กี่ครั้ง อันนี้ก็สร้างได้แค่ครั้งเดียว แยกให้ออก นี่ไง มันจะมีหลายอย่าง ที่เราจะสร้างเกาะย่อยได้ไหม เพราะเราใช้โหมดแซนด์บ็อกซ์ สร้างเกาะแบบไหนดี อะไร เราจะสร้างไหนดี อ๋อนี่ไง สร้างเกาะแบบนี้ได้ไหม เออเราจะขยายเกาะจริงๆเราได้ขยายเกาะ นี่ไงสร้างเกาะ นี่ไง อ๋อ ที่เกาะนี้มันมีสะพานเชื่อมไปดิ แล้วทำไมต้องมาสร้างเกาะใกล้ๆเนี่ย เออเราจะสร้าง ตรงนี้ดิ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ตรงนี้ต้องสร้างไหม อ๋อต้องสร้าง ทุ่นกลางน้ำ เพื่อให้เรือสัญจรได้ ไวเกินไป ไวเกินไป รางวัลเหมือนเดิมทุ่นถ้าจอดเรืออยู่ตรงนี้ แต่ต้องสร้างถนนด้วย แต่ข้อเสียของเกาะมันติดกับโรงงานอุตสาหกรรมทุกคน อ้าวโอ้โห ถังขยะเพียบ ความ เก็บเก็บออก เก็บดีครับจะไม่เก็บได้ไง ขยะเพียบขนาดนี้ นี่ปัดซ้ายปัดขวาไป มีสัญลักษณ์นี้เมื่อไหร่แสดงว่ามันมีขยะ อะไรอีกอะไรอีก ต่อไปจะเริ่มสร้างแล้ว คุณรู้ที่ไปชมกันได้เลย มา เดี๋ยวมาสร้าง ตอนนี้มีคนต้องการเขตพาณิชย์ก็สร้างเขตพาณิชย์ไป ตอนนี้หนึ่งทุ่มสี่สิบไวนะเนี่ย เออ ฮะเราขาดอะไรนะ สวนมีหรือยังอ๋อมีและ ถ้าไม่มี นี่ตรงนี้สวนขนาดใหญ่ เรือเพียบ ลองดูเรือลำนี้สิ อ้าว เรือต้องสร้างอีก เรารู้ได้เยอะ ตรงนี้ไม่มีน้ำประปา เดี๋ยวพีน่าจะมาสร้างเกาะ ทำเกาะ ตอนนี้เราล่างถนนก่อน เออ ตรงนี้เลยไหม นี่ไง หมู่เกาะแค่นี้ ทำอะไรได้ วันนี้ยังสร้างไม่ครบลืม ตรงตรงนี้ต้องการเขต นี่สร้างตรงนี้เลยไหม อ๋ออันนี้มีเขตพาณิชย์ คนอยู่สี่หมื่น นี่สร้างก่อนนี้เลยไหม แต่ต้องสร้างนี้ก่อน ต้องสร้าง เราคิดออกแล้วว่าต้องสร้างริมทะเล ตอนนี้น้ำประปาไม่พอแล้วอะ มีไหม สร้างให้เต็ม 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 เอ้ย ทำไมมีแต่บ้านอะเราขาดอะไรไปหรือเปล่า อะไรอีก ที่นี่เราขาดอะไรไปหรือเปล่า ฮะ อ้าว เราอัดสิบห้านาที พอเพียง ส่วนตรงนี้ก็สร้างอะไรดี โรงพยาบาลตรงนี้แล้วกัน สร้างริมทะเลเอา อ๋อ เราคิดออกแล้วว่าต้อง ตัดตรงนี้ออก ได้ไหม อ๋อ ตรงนี้ก็ต้องสร้างโรงเรียนด้วยดิ ส่วน ตรงนี้ก็ต้องมีน้ำประปา ด้วย <coughs> อ๋อ มันเชื่อมกับอันนี้ได้เลย มันเชื่อมกับอันนี้ได้เลย อุ้ยหายไป ต่อไปตรงนี้ เออ ปีที่สิบสามแล้ว แต่เรายังสร้างไม่เสร็จ เราต้องสร้างต่อ อ๋อ แล้วตรงเนี้ย ฮะ เขาต้องการอะไรหรือเปล่า เออ บ้านเติบโตแล้ว คลิปจบแค่นี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย ก่อนนี้สงบดี